อ่าสวัสดีนะครับ กลับมาพบกับครูเบียร์แล้วนะ จริงเดือนนี้เห็นงานแบบนี้จะเยอะมากเลย แล้วก็มันจะแตกต่างจากอันอื่นนิดนึงคือตัวเนี้ยมันจะมีสีผสมในตัวตัวที่นูนๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเนาะแล้วทีเนี้ยมันจะมีปัญหาว่าเออเราจะหาไอ้สีนูนๆแบบนี้จากที่ไหนเนาะเอ่อครูก็ไปเห็นคนเขาใช้เหมือนกับเป็นเจลพิเศษจะเป็นหลอดแล้วก็มาบีบแบบนูนๆอย่างเงี้ยชุดหนึ่งมันก็หลายตังค์ครูก็เลยกะว่าเอองั้นเดี๋ยวลองมาทำดูว่าถ้าเราไม่มีตัวนูนๆแบบนั้นเนี่ยเราสามารถสร้างเองได้ไหมเนาะก็แนวนี้จะเป็นงานแนวญี่ปุ่นนิดนึงนะจะเห็นญี่ปุ่นเกาหลีจะทำกันค่อนข้างเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลงสีก่อนสีพื้นจริงครูจะมีอีกอันหนึ่งซึ่งมันจะรวมเอาความนูนๆหลายๆอันมาลงอย่างนี้นี่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำอันนี้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลงสีพื้นก่อนสีที่ครูใช้ตอนนี้จะเป็นเบอร์ห้าสิบสองเนาะเนี่ยประมาณนี้เบอร์ห้าสิบสองนะปึ๊บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะอบก่อนเราจะลงสองรอบนะครับนี่สีนี้มันจะเป็นสีแบบชาไทยเนาะมันจะไม่ออกออกน้ำตาลแล้วก็จะไม่ออกส้มจนเกินไปนะมันจะเป็นน้ำตาลส้มๆเนาะมันจะเป็นเหมือนชาไทยนะครับนี่เบอร์นี้ห้าสิบสองนะเดี๋ยวเราจะอบก่อนในระหว่างที่เราอบรอบนี้เนี่ยเราจะมาเตรียมของกันก่อนจริงๆอ่ะครูเตรียมไว้แล้วนี่ไงเห็นไหมครูเตรียมไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะรู้ไม่รู้ว่าใช้วิธีการผสมยังไงเนาะดังนั้นเดี๋ยวครูจะเอามาผสมให้ดูอันใหม่ไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวหันไปทางหันเครื่องอบไปทางนู้นก่อนตอนนี้เราผสมไปแล้วโดยที่ว่าเรามีตัวนี้จะให้สีมันตัดตัดกันสีที่เรายังไม่มีก็คือสีเขียวตัวนี้เนาะที่จะเอามาเป็นตัวตัดเส้นเห็นไหมดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวสีเขียวออกมาก่อนนะครับอ่ะอันนี้ลงอีกสักรอบหนึ่งมีเอ่อคนดูทักมาบอกว่าครูคะกล้องมันไม่ชัดเลยนี่ครูใช้กล้องใหม่แล้วน่าจะชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็จะพยายามหาเทคนิคที่แบบว่าร้านมีของอยู่แล้วแล้วเอามาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยสีชาไทยสวยเนาะสวยสวย อ่ะ สิ่งที่เราจะเอามาผสมนะ ก็คือเราจะใช้ตัว อะคริเจลเนาะหรือโพลีเจลนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงไม่ยอมใช้เจล เนาะทำไมเราถึงไม่ยอมใช้เจล เพราะว่าเจลมันจะมีความ เขาเรียกว่าความเหลวมากไปนิดนึง เวลาเราเวลาเราวาดอ่ะมันจะ เขาเรียกว่าบานออกตอนเราวาดนะครับ เนี่ยเราต้องใช้ตัวโพลีเจลใสนะ ใช้ตัวโพลีเจลใสเสร็จแล้วเราก็จะแต้มสีเขียวลงไป เขียวที่เราใช้เนาะ จะเป็นประมาณเขียวใบตองเนาะประมาณเบอร์สี่สิบเจ็ดนะครับ แต้มลงไปเลย แบบนี้ เนาะ อ่า แต้มลงไป ก็กะประมาณนึง แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเส้นน่ะ มันไม่ได้ใช้เยอะ เห็นไหม ก็ใช้ประมาณนี้ แล้วก็ drop ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้ ของตัวพู่กันโพลีเจลนี่แหละ แล้วเราก็คน คนผสมกันอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้สึกว่า มันยังเขียวไม่พอเนาะ เดี๋ยวเราจะเติมเขียวเข้าไปอีกนิดนึง นะ นิดเดียวพอนะครับ อย่าเติมเยอะ นี่แบบนี้ เติมลงไปนิดเดียว แบบนี้ นะ เราก็จะได้ออกมาประมาณหนึ่ง อย่าเติมเยอะนะครับ อันนี้ครูขอย้ำนะ เราต้องการให้มันมีความข้นเหนียวประมาณนึงเนาะ อย่าเติมเยอะนะครับ เห็นไหม เราอยากได้สีอะไรเราผสมได้เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะประหยัดตังค์เรามากกว่าที่เราจะไปซื้อ ตัวหลอดๆแล้วมาบีบออกมาเป็นสีๆอย่างเงี้ย เพราะว่าสีมันก็ค่อนข้างจะจำนวนจำกัดถูกไหม เออ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปลงอย่างอื่นเนาะ ลง top ก่อนเลย top ด้านนะครับ ขอให้ลง top ด้านก่อน เพราะว่าเราต้องการอยากจะให้ผลงานของเรามันมีสอง top เห็นไหม ฝั่งเนี้ยมันจะเป็น top เงา ฝั่งเนี้ยมันจะเป็น top ด้าน เนาะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ให้มันโฟกัสกล้องแป๊บหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็น top ด้าน ส่วนฝั่งนี้จะเป็น top เงาเนาะ ดังนั้นแล้วเราจะพยายามให้มันแบบว่าเป็นสอง top นะครับ เพราะฉะนั้นเราลง top ด้านไปก่อนเลย นี่ กล้องใหม่มันก็จะ โฟกัสง่ายนิดนึง แล้วก็ชัดนิดนึง แบบนี้ นะ อ่ะ อบเลยจ้ะ อุ๊ยมันเมื่อกี้เกี่ยวโดนเลอะ นะเดี๋ยวครูเติมนิดนึง อ่า ในระหว่างที่เรารออันนั้นอบเนาะครูก็จะมาทำฝั่งนี้ให้ดูเพราะว่าตัวนี้ครูอยากจะให้มันเป็นแค่ขาวๆใสๆเสร็จแล้วเราก็จะลงเขียวลงไปตรงนี้นะ แบบนี้เนี่ยจะให้ลงเขียวลงไปอย่างนี้ เนี่ยเวลาตักขึ้นมานะใช้ผู้กันปลายแหลมเนาะผู้กันปลายแหลมเล็กอย่างนี้ นะอ่าให้ดูใกล้ๆ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆวาด เวลาแตะแตะให้มันเป็นก้อนกลมๆจากจุดหนึ่งก่อนเนาะสังเกตไหม แล้วเราก็จะค่อยๆค่อยๆลากมาตามตามที่เราต้องการเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องลากให้ สีมันพอดีกันนะ เหมือนกับว่าขนาดมันจะต้องเท่าๆกันอย่าให้มันแบบว่า เล็กแหลมเกินไปเนาะ นี่ นะค่อยๆดูนะเวลาครูลากเนาะก็พยายามโกยขึ้นมาให้มันอยู่ตรง ให้มันอยู่ตรง ปลายผู้กันแบบว่ามาเป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ย นะแบบประมาณอย่างนี้ ก็จะหมุนหมุนหมุนนิดหนึ่ง ค่อยๆวาด ถ้าใครโพลีเจลแต่ละตัวยี่ห้อมันจะ ความหนาแน่นไม่เท่ากันเนาะ ดังนั้นถ้าใครหนาแน่นไปอาจจะต้องเติมสีเพิ่ม นะครับเติมสีเพิ่มลงไป นี่ แต่ถ้าเกิดว่าใครเหลวเกินไปต้องเติมสีให้มันน้อยลงนะครับ แบบนี้ เห็นไหมเราก็จะได้ ทรงนี้ออกมาแล้วแล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะดีไซน์งานของเราออกมาแบบไหน นะ เนี่ย เติมให้มันตรงปลายปลายอาจจะดูหนา นิดนึงแบบนี้ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเราจะอบก่อน สลับกันอบกับตัวนั้น อ่ะ ตรงนี้เรายังไม่ใช้นะเดี๋ยวเราจะมาลงพื้นขาวก่อนเห็นไหมเห็นพื้นขาวๆไหมเดี๋ยวเราจะยังมาลงพื้นขาวก่อนเวลาเราลงพื้นขาวนะ วิธีการที่ ง่ายที่สุดเลยนะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเราจะใช้ตัวเนี้ยวาดไปเลย อย่างตรงนี้เราได้อย่างนี้แล้วเนาะดังนั้นฝั่งเนี้ยจะยังไม่ค่อยมี อ๋อมีมีฝั่งนี้แหละอ่าด้านบนนี้ละกัน อ่าอย่างนี้ เนี่ยเราลากให้มันออกมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะ นี่ประมาณอย่างนี้มัน ตรงขอบขอบไม่เป๊ะไม่สวยยังไม่เป็นไรนะครับขอบขอบอย่างเงี้ยมันยังแบบว่าเละๆอยู่ไม่เป็นไรเรายังใช้ ผู้กันตัดเส้นนะครับผู้กันตัดเส้น แต้มสีขาวอันนี้ครูเตรียมสีขาวไว้แล้วนะแต้มสีขาวนะครับแต้มสีขาวไว้ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาตัดเอาขอบของเราให้มันคมขึ้นอย่างนี้ เนี่ย ทำแบบว่าง่ายๆเนาะแต่ว่าเรารู้แล้วว่าเราอยากจะได้ประมาณไหนเห็นไหม ปึ๊บอย่างนี้นะอ่าอบเลย อบเลยจ้ะ อ่า เราจะต้องเตรียมท็อปไว้หน่อยหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าอย่าง เวลาที่เราลงตัวเนี้ย เราลงตัวเนี้ยปึ๊บ มันยังไม่มีมันยังไม่มีท็อปใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราจับไปเนี่ยมันจะเหนียว ดังนั้นเราจะต้องเตรียมท็อปไว้หน่อยหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะต้องเอาท็อปเนี่ยมาลง มาทาลูบๆเนาะลูบๆ แต่ทีนี้ท็อปใครอะครับที่ว่ามันเหลวมากอะ เวลาลงอะต้องระวัง นะเวลาลงต้องระวังท็อปใครที่ว่า เหลวมากๆเนี่ยมันจะ มันจะล้นดังนั้นต้องใช้น้อยๆนะครับแต่ท็อปใครที่ว่าเป็นท็อป เหนียวเหนียวเป็นท็อปนะท็อปแข็งนะเหนียวเหนียวนะ สามารถลงได้เลย นะครับมันจะค่อนข้างเก็บอยู่ เนาะเนี่ยค่อยๆค่อยๆเก็บไปตามเส้น ทาทับข้างบนนะทาทับข้างบน พยายามอย่าให้มันเลอะออกมาเนี่ยพอลงท็อปไป ตรงส่วนของเส้นมันก็จะเงาเงาแตกต่างจากพื้นที่ว่าพื้นมัน ด้านๆ นะครับแตกต่างกัน เราเราต้องการสร้างความแตกต่างให้กับงานก็คือมีทั้งเงาและด้านใน งานเดียวกัน เนาะเห็นไหมเนี่ยปึ๊บ นะเก็บดีๆ ค่อยๆทาค่อยๆทาค่อยๆไล่ทา ไล่ทาไปนะครับ ง่ายๆแล้วก็ ประหยัดตังค์ด้วยเนาะเพราะว่าครูเห็นว่าเวลาใคร ถามหาลายนี้ปุ๊บคนขายก็จะเน้นแต่ตัวเป็นหลอดบีบๆออกมา แต่จริงๆถ้าเราไม่มีตัวหลอดบีบๆเนี่ยเราใช้อะไรได้ก็ใช้ของใกล้ตัวที่เรามีอยู่ นะครับแบบนี้อ่าอบเลยแล้วมันจะประหยัด เห็นไหม แล้วมันจะประหยัดตังค์สำหรับเรามากกว่านะครับประหยัดตังค์สำหรับเรามากกว่าอันนี้อบเลย เดี๋ยวครูเก็บของแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลงขาวอีกสักรอบนะครับเดี๋ยวเราจะลงขาวอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่า เราต้องการจะลงพื้นเปลือกไข่ด้วยเนาะดังนั้นอยากได้ขาวที่แบบว่ามันค่อนข้าง ชัดๆนิดหนึ่ง ขาวตัวนี้ของครูมันจะเป็นขาวงาอ่อนเนาะมันจะไม่ใช่ขาว มันจะไม่ใช่ขาวแบบขาวจั๊วะนะครับมันจะเป็นขาวแบบ ออกเนื้อครีมครีมแบบว่างาอ่อนๆเนาะ นี่แบบนี้ แบบนี้ มีลูกค้าหลายคนดูคลิปครูแล้วไม่รู้ว่าจะซื้อของครูได้ที่ไหนนะครับ อ่าฟังไว้ฟังไว้แล้วก็ ลองดูนะ ร้านของครูนะครับ Mama Nail Shop นะครับหาใน Facebook ได้เลยแล้วก็ตอนนี้มันก็มีของ Shopee เราด้วยนะครับใน Shopee ก็เป็น Mama Nail Shop เหมือนกันนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน Shopee ด้วยนะครับมีใน Shopee เรียบร้อยแล้วนี่ไงเห็นไหมเวลาเราจัดวางมันก็ดูแบบว่า ญี่ปุ่นมากเลยน่ารักน่ารัก เห็นยัง สวยงามมาก นี่ เนาะเดี๋ยวเราจะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำนะครับเราจะค่อยๆทำ ใกล้และใกล้เสร็จ ง่ายตัวเนี้ยง่ายแต่ว่า เราต้องรู้ว่าเราจะต้องผสมอะไรแล้วเราก็จะได้เป็น ตัวใหม่ออกมานะ อ่ะคราวนี้อย่าเพิ่งไปลงอย่าเพิ่งไปลงตัวขาวเอ่ออย่าเพิ่งไปลงสีเปลือกไข่นะครับเดี๋ยวเราจะไล่ตัวนี้มาก่อนเลย เนี่ยเวลาครูตักครูจะอย่างเงี้ยครูจะเกลี่ยๆขึ้นมาให้มันเป็น ก้อนๆเป็นเส้นๆแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบลงเนาะ บิดให้มันแบบว่าเข้ามาอย่างนี้นิดนึง อ่าดูนะ ปึ๊บ ค่อยๆลากมา ให้มันมีความหนา นิดนึงนะ ใครที่ลากออกมาเป็นเส้นบางๆอ่ะมันจะไม่ค่อยสวย งานนี้มันต้องดูหนาๆหน่อย อ่าลากมา ทีนี้มันจะหมดมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะเอียงๆแปลว่าที่เราตักมามันไม่พอ ตักเพิ่ม นะตักเพิ่ม อย่างนี้ค่อยๆลากค่อยๆลากค่อยๆลาก เนี่ยแล้วมันก็จะเริ่มขาดอีกเห็นไหมเราก็ต้องมาตักเพิ่มอีกนะครับ นี่อุ๊ย โกยขึ้นมา ครูใช้กล้องใหม่เนี่ยมันจะโฟกัสที่ตรงมือที่ครูทำค่อนข้างได้ดีเนาะ เนี่ย ก็เลยแบบว่าเลือกเอาเป็นกล้องตัวนี้มา ปึ๊บนี่ เห็นไหม ตรงมุมตรงมุมอย่างนี้เนี่ยบางคนอยากจะให้มันแหลมๆเราก็ต้องดึง ออกมาให้มันแหลมๆอย่างนี้นิดนึงนะครับ อ่าปึ๊บเติมหน่อยรู้สึกว่าตรงหัวนี้มันเรียบแบนไป เนี่ยมันจะออกมาเป็น สูงๆแบบนี้ นะเนี่ยเราต้องค่อยๆแต่งมันนะเพราะว่ามันเป็นโพลีเจลนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์ด้วยเพราะถ้าเราใช้แอลกอฮอล์เนี่ย มันจะเยิ้ม เนาะอ่าเนี่ยเห็นไหมเราได้แล้วปุ๊บเราเอาเข้าอบก่อน เวลาอบนะครับเวลาอบเนี่ยครูแนะนำว่า ถ้าใครเป็นเครื่องที่ไม่ค่อยแรงมากอ่ะพยายามเลี่ยงใช้สีเข้มๆเนาะมันจะไม่ค่อยแห้ง นะครับพยายามเลี่ยงใช้สีเข้มๆมันจะไม่ค่อยแห้ง ให้ไปใช้เป็นสีอ่อนๆนะมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเห็นไหมเวลาครูผสมครูก็จะผสมแปะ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 ไว้เลยนะอันเนี้ยเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวอันนี้ ไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บ เดี๋ยวเราจะใช้สีเปลือกไข่นะครับแต่ว่าพู่กันเนี่ยเราอย่าเพิ่งเก็บนะเผื่อในกรณีที่ตัวไอตัวเม็ดเปลือกไข่อ่ะมันไปตกอยู่ใน โดนสีโดนอะไรเราจะได้แบบว่ากลับมาทำได้ใหม่ อ่า นี่ปุ๊บอย่างนี้ ทีนี้ถ้าว่ามันเป็นลูกค้าตรงนี้มันจะติดใช่ไหมเราจะหมุนอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับให้เอาสีเปลือกไข่วางลงไปบนฟอยล์เสร็จแล้วก็ใช้พู่กันในการช่วยแต่งนะมันก็จะช่วยได้เยอะ เนี่ยครับสมมติว่าเราไม่ได้หมุนเราจะใช้วิธีการ แตะแตะแตะอย่างนี้ปุ๊บ เห็นยัง แตะแตะแตะไล่มา ไล่มา เนี่ยอย่างเงี้ย ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ปึ๊บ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  อย่างนี้เนาะให้มันกระจายตัวได้ดีนะแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า ตรงเนี้ยมันเบาบางไปใช่ไหมครับเราอยากจะขยายมาขยายมาเลย เนี่ยใช้พู่กัน พู่กันเป็นตัวช่วยในการกระจายเปลือกไข่ให้มันไม่ไปกองอยู่ที่เดียวเนาะเพราะว่าเราใช้วิธีการแตะแตะแตะ เห็นยังเราก็จะได้มุมนี้ออกมาแล้ว นะครับ อ่ะอบเลยจ้ะ เตรียม top เนาะเตรียม top ไว้เลยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราเป็นเส้นๆน่ะเราจะต้องใช้พู่กันลาก top ออกมานะครับแต่ว่า ถ้ามันเป็นงานเดียวเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ตัว top ไล่ออกมาเนาะ เราจะใช้ตัวเจล top อะ ลงไปได้เลยนะครับ อ่า เนี่ยครูให้ดูแบบงานโดยรวมก่อน สวยไหม มันก็จะดูแบบว่าน่ารักน่ารัก แล้วช่วงนี้มีคนทำแบบนี้เยอะมากนะครับ ตามหางานแบบนี้เยอะมาก โดยที่ว่าจะไปซื้อเป็นหลอดๆมาบีบอย่างเงี้ย บีบแล้วมันจะออกมาเป็นสีเลยเนาะ แต่ว่าครูว่ามันเปลือง ดังนั้นใครที่ไม่มีหรืองบน้อยนะครับ เราใช้วิธีแบบนี้ได้เหมือนกัน เห็นไหม ผลลัพธ์ก็ออกมาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ นี่ แล้วเราก็จะลง ลง top ค่อยๆลง top นะครับ ลงทับเฉพาะตัวที่เป็น นูนๆนะ อย่าไปลง อย่าไปลงโดน พื้นที่ของ top ด้านนะครับ แบบนี้นะ พออบแล้วมันก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะเอาตอนที่มันอบเสร็จแล้วออกมาให้ดู สิ่งหนึ่งที่เราต้องต้องระวังนิดนึงคือตัวนูนตัวนี้ คือถ้าเราทำเตี้ยเกินไปมันจะไม่สวย เห็นไหม มันจะต้องให้มีความรู้สึกว่ามันนูนขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วงานมันถึงจะดูเด่นเนี่ย มันจะนูนปูดออกมาแบบนี้นะครับ มันจะนูนปูดออกมาแบบนี้ แล้วมันถึงจะดูเด่น แต่ถ้าใครไปทำแล้วมันเรียบแบนๆเกินไป งานมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูแบบไกลๆ เห็นไหม งานมันจะ งานมันจะค่อนข้างแบบว่าสวยนิดนึง เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นเวลาใครทำงานออกมาแล้วทำให้มันนูนๆออกมานะครับ ทำให้มันนูนๆออกมานี่ เดี๋ยวครูจะแกะอีกอันหนึ่งให้ดู เสร็จแล้ว สวยงามมากเลย ดูเป็นแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากนะครับ เนี่ยไม่ยากเนาะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถหาซื้อได้ง่ายกว่าตัวหลอดบีบๆเนาะ หาซื้อได้ง่ายกว่าตัวหลอดบีบๆนะครับ อ่ะ วันนี้ครูก็จะขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ๋อ ก่อนไปนะ ครูขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง เดือนนี้นะครับ เดือนนี้ครูมีคอร์สเครื่องเจียนะครับ เจียหนัง เจียหนังตัดหนังเนี่ยของครูอะครับ จะได้เครื่องกลับบ้านด้วย ได้หัวเจียกลับบ้านด้วย ได้กรรไกรกลับบ้านด้วย ครูรับแค่สิบที่เท่านั้น สี่พันเก้าร้อย นะครับ เฉพาะแค่เครื่องกับหัวเจียกับอะไรก็รวมแล้ว สองพัน กว่าแล้ว เพราะฉะนั้นค่าเรียนแค่พันกว่าบาทคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ได้เรียน สิบ คนเนาะ ถือว่าเป็นคลาสค่อนข้างเล็กนะครับ ในนี้ก็จะได้เรียนทาสีชิดขอบด้วย ได้เรียนการถอดเครื่องเจียด้วย ถอดสีด้วยเครื่องเจียด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่ออันนี้จะรวมของว่างแล้วก็อาหารแล้วด้วยเพราะฉะนั้นมาแต่ตัวจริงๆไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับมาวางมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับวางมัดจำ หนึ่งพัน บาทไม่ต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มเติมเนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับทักเข้ามาในเพจ Mama Nail Shop นะครับชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลย Mama Nail Shop นะครับชื่อเดียวกันเนาะแล้วก็ทักเข้ามาบอกว่าที่ประชาสัมพันธ์ใน YouTube อะค่ะคอร์สเครื่องเจียสนใจค่ะเรียนวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเราจะพยายามจัดเสาร์อาทิตย์เนื่องจากว่าลูกค้าหลายคนนะครับสะดวกวันเสาร์และอาทิตย์เนาะดังนั้นก็ลองติดต่อมาดูแล้วกันนะครับอ่าโอเคครูขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้แค่นี้แหละนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปโอเคครับสวัสดีครับ